สวัสดีครับ สวัสดีผู้ชมทุกๆท่านเลย สวัสดีครับ วันนี้ครับมาพบกับผม Sabeyong ในการรีวิวการ์ดไฟ Vanguard ภาษาไทย กับของ clan Oracle Think Tank นะครับ เป็นสาย Battle Sister นั่นเอง ขอเกริ่นก่อนเลยนะครับว่าสาย Battle Sister เนี่ย เป็น deck ที่ได้รับความนิยมอย่างมากนะฮะ ในยุคสมัยของ Vanguard ภาคสองนะ ถือว่าค่อนข้างบูมเลย เพราะด้วยความที่เก่งเล่นง่าย ตีหนักและจั่วค่อนข้างจะโหดทีเดียวนะฮะ ก็ทำให้แบบได้รับความนิยมสูงมากนะในช่วงของยุคภาคสอง แต่พอยุคภาคสามมาเนี่ย เป็นยุคของ Break Ride แล้ว พอยุคของ Break Ride เข้ามาเนี่ย มาทำให้อ่าพูดยังไงล่ะ คือของเก่าของของใหม่มาของเก่าก็ไปนะตามระเบียบนะ มันก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วนะ คือของใหม่มันเก่งกว่าไง ยุคหลังๆมาเนี่ย เราก็ต้องยอมรับนะว่า deck เก่าๆเนี่ยมันก็สู้ไม่ค่อยได้แล้วนะฮะ มันก็ทำให้เล่นยากมาก และช่วงยุคก่อนเนี่ย Battle Sister เนี่ย van ก็ยืนแค่หมื่นเดียวนะฮะ มันก็เลยทำให้เล่นยากนะ ไม่เหมือนสมัยนี้นะฮะ Break Ride โหดฮะโอ้โหมากครับ คอร์ส Break Ride อะไรก็เต็มที่กันเลยทีเดียว เอาละฮะ ไม่ต้องพูดพร่ำอะไรมากนะครับ เดี๋ยววันนี้ฮะ ผมจะมารีวิวให้ดูนะครับ กับ Deck Battle Sister สายใหม่สดๆซิงๆเลยจาก อี บี ศูนย์เจ็ด ฮะ ขอเป็น Extra Boost ที่ออกมาเพื่อเสริมให้กับสาย Battle Sister และให้กำเนิดสาย Magus อีกสายหนึ่งนะฮะ เป็นอีกสายหนึ่งของ Oracle แน่นอนฮะ สาย Magus แต่ว่าในวันนี้ฮะ เราจะรีวิวแค่ Battle Sister นะ Magus ไม่เกี่ยวนะครับ โอเคนะฮะ และ Battle Sister ในในวันนี้นะฮะ ที่เราจะมารีวิวก็คือเป็นสายของ นี่ครับ พระแม่โมนากะครับผม แน่นอนครับ เธอคือพระแม่โมนากะ ไม่ใช่ Battle Sister นะครับ อ่า จริงๆแล้วมันก็ติดชื่อ Battle Sister โมนากะนั่นแหละ แต่โดยส่วนตัวแล้วผมชอบเธอมากฮะ ผมเลยเรียกเธอว่าพระแม่โมนากะนั่นเองแจ่มไปเลยใช่ไหมเอาโอเคฮะ เดี๋ยวเราจะมาดูเลยนะ ว่า deck ของพระแม่โมนากะของเราเนี่ยใส่อะไรกันบ้างนะครับ แต่เขาบอกไว้ก่อนเลยนะครับ ว่าที่จะให้ดูนี่คือที่จะรีวิวให้ดูนี่คือเป็นแค่แนวทางในการจัด deck เท่านั้นนะ ถ้าพวกคุณไม่ชอบนะ คุณปรับเปลี่ยนได้เลยนะเต็มที่นะครับ เวลาจัด deck เนี่ยเราพยายามใส่ความเป็นตัวของเราเองเข้าไปใน deck ครับ deck มันจะเก่งโดยอัตโนมัติเลยครับ โอเค เดี๋ยวมาดู trigger กันก่อนเลยนะฮะ trigger ครับ ผมก็แน่นอนฮะ อ่ะ เอาก่อนเลย heal trigger ครับสี่ใบ เป็น Battle Sister Show ครับ มันอาจจะไม่ได้อ่านว่าโชว์นะ มันอ่านว่าใส่ชัยหรืออะไรก็ไม่รู้ฮะ แต่ผมอ่านว่าโชว์ครับ เพราะว่ามันเข้ากับหน้าตาเธอมากฮะ แล้วก็มาต่อกันเลยฮะ กับ Draw Trigger อ่ะเสียไปหน่อย Draw Trigger ฮะ Battle Sister ทิรามิสึครับ อีกสี่ใบฮะ โอเค แล้วมาต่ออีกกับที่ Stand Trigger Battle Sister Awesome อีก สี่ ใบครับ และท้ายที่สุดฮะ ปิดท้ายด้วย Critical Trigger ครับ Battle Sister Ginger อีก สี่ ใบฮะ ก็อย่างที่เห็นนะครับ มันเป็น Standard Trigger ฮะ หรือ Trigger มาตรฐานนั่นเองครับ มีทั้ง Ki Heal Draw Stand ฮะ คือมีทุกอย่างครบเลยอย่างละสี่นะฮะ ก็ถามว่าทำไมต้องใส่ครบอย่างละสี่เลย ก็เพราะว่าอย่างแรกเลยครับ trigger ทุกใบครับ ติดชื่อ Battle Sister หมดเลย มันทำให้การที่เราจะต้องใช้ Counter Blast ที่ต้องติดชื่อ Battle Sister เนี่ย มันทำได้ง่ายมากครับ หรือง่ายๆก็คือ อ่า แทบจะไม่มีทางที่การ์ดที่ไม่ติดชื่อ Battle Sister เนี่ย ตกดอตก damage zone เลยว่าง่ายๆฮะ เราจะทำให้มันน้อยที่สุดว่าอย่างง่าย ก็อ่า trigger สิบหก ใบเนาะเป็น Standard Trigger นะครับ อย่างละสี่ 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 มาต่อกันเลย และดูตัวเริ่มเลยฮะ ตัวเริ่มที่ผมใช้ใน deck นี้ก็คือนี่ครับ Battle Sister A-Care นั่นเอง Battle Sister A-Care นะฮะ ก็เป็นตัวหาเกรดสามนะครับ แต่เขาบอกไว้ก่อนเลยว่า Battle Sister A-Care เนี่ย เป็นตัวหาเกรดสามเพียงตัวเดียวใน clan Oracle Think Tank ครับ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ เป็นแค่ตัวเดียวนะ ที่มีความสามารถในการหาเกรดสามนั่นเอง เอามาใช้ทำอะไรครับ แน่นอนครับว่าเราเอาเธอมาเพื่อใช้ในการหาพระแม่โมนากะนั่นเองครับผม แน่นอนฮะ เพราะเราต้องหาพระแม่โมนากะขึ้นมือให้ได้เยอะที่สุดครับ เวลาเราเล่นนะ โอเค เกรดศูนย์ก็ไปแล้วครับ สิบเจ็ด ใบ แต่ยังไม่หมดเท่านี้นะ ไม่ใช่ว่าเราใส่แค่ trigger สิบหก ตัวเริ่มหนึ่งไม่ใช่ครับสำหรับผมฮะ จะมีเกรดศูนย์เพิ่มอีก สอง ใบ นั้นก็คือ มาเลยครับ ให้ดูเลยนี่ Battle Sister Waffle Battle Sister Waffle นะฮะ เป็นตัวที่ดีมากครับ ในสำหรับสายนี้นะฮะ บางคนอาจจะงงนะครับว่า เฮ้ย ใส่ตัวเริ่มซัมบ้าเลยฮะตั้ง สาม ตัว ใส่ สอง ตัวนี่ก็ว่าเยอะแล้วนะฮะ ที่เราใส่ออกมาอีก สอง ตัวนะฮะสำหรับ Waffle เนี่ย คือบอกตรงฮะ ถ้าที่เหลือนี่ผมอยากจะใส่เพิ่มจริงๆฮะ Waffle เนี่ย ผมชอบเธอมากครับ เอฟเฟกต์ของเธอนะครับ ก็คือ Counter Blast หนึ่งนำ unit นี้เข้าสู่ soul ครับ เปิดดู สาม ใบบนสุดฮะ และถ้าอ่าเปิดดู สาม ใบบนสุด และเลือก Battle Sister จากในนั้นฮะ ไม่เกิน หนึ่ง ใบ call ลงช่อง rear guard และบวกพลังให้อีก สองพันครับ ดียังไงครับ ดีมากครับ ในช่วงต้นเกมถึงกลางเกมฮะ คือเราจะสามารถบุกได้อย่างรวดเร็วฮะ และก็โหดร้ายด้วย ก็แบบพอเปิดปุ๊บหาอ่ะลงมาเลย หนึ่ง ตัวแล้วบวกให้อีก สองพันฮะเราสามารถเติมบอร์ดได้ง่ายฮะ ด้วยความสามารถของ Waffle และเราก็สามารถตีได้ฉาบฉวยมากขึ้นในตอนต้นเกมนั่นเองฮะ ที่ใส่ stand มาก็เพราะอย่างนั้นนั่นเองครับ เปิดเปิดตีปั๊บอ่ะ stand อ่ะตีต่อฮะ บอกไว้ก่อนเลยว่าเน้น deck Battle Sister อันนี้นะครับ ตีไม่ดุครับ ตีไม่ดุดันมากฮะแต่แต่เน้นเน้นตีถี่ๆครับ ให้อีกฝ่ายการ์ดเยอะๆฮะ แล้วเขาจะเหนื่อยไปเองครับ โอเค ก็เกรดศูนย์หมดแล้วเนาะ ก็เกรดศูนย์ก็มีทั้งหมดสิบกี่ใบเนี่ยสิบเก้าใบเหรออ๋อโอเคฮะสิบเก้าใบฮะสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าโอ้สิบเก้าใบเลยเยอะเหมือนกันฮะ ก็เป็น trigger สิบหกนะ แล้วก็ตัวเกรดศูนย์เป็นตัวเริ่มอีก สาม ตัวฮะ แต่ที่เราจะใช้เริ่มก็คือ A-Care นะอ่าวัฟเฟิลอีก สอง ตัวเราใส่ไว้ใน deck ครับผม โอเค มากันต่อกันที่เกรดหนึ่งกันเลย เกณฑ์หนึ่งครับผม แน่นอนฮะ เริ่มต้นที่ตัวนี้เลยครับ จะเป็นตัวอื่นไปไม่ได้กับ Perfect Guard ติดชื่อ Battle Sister นั่นเอง Battle Sister Chocola ครับผม อ่า อย่าไปอ่านว่าช็อกโกแลตนะ ผมไม่ชอบเลยใครแปลเนี่ยช็อกโกแลต <laughs> โอเคฮะ ทำไมเราต้องใส่สี่ครับเอ่อเพราะเดี๋ยวนี้ฮะ เด็กเดี๋ยวนี้มันโหดเหลือเกินฮะ break ride cross break ride superior cross break ride อะไรนะก็ไม่รู้ครับ แต่รู้ว่า break ride กันทั้งนั้นเลย ถ้าเราไม่ใส่ Battle อ่า ถ้าเราไม่ใส่ Perfect Guard ถึงสี่ใบเนี่ย เล่นยากมากฮะ แบบ เรือจะกาดเหนื่อยมากเลยแหละ พูดตรงๆฮะ โอเค เกณฑ์หนึ่งไปแล้วสี่ใบกับแบท กับ Perfect Guard เนาะ มาต่อกันเลย นี่ฮะ ใบนี้ครับ สาวน้อยนักพยากรณ์อากาศ มิวครับ พี่สาวมิวของเรานั่นเอง มิวเอามาทำอะไรครับ เอามาใช้ boost หลัง van ครับ เพราะมิวเนี่ย เธอสามารถ boost ได้ถึง หนึ่งหมื่น เพื่อเอามา boost ให้กับพระแม่โมนากะของเรานั่นเอง เพราะว่าโมนากะเนี่ย เธอเติมพลังได้ค่อนข้างยากครับ แล้วก็ คือตีเบาอะแต่ถ้าเรามีมิวต่อท้ายเนี่ย เธอจะตีถึง สองหมื่นหนึ่งพัน นั่นเอง ให้อีกฝ่ายการ์ดสิบห้า ขั้นต่ำนะ การ์ด หมื่นห้าพัน ขั้นต่ำนี่ยังไม่รู้ว่าจะการ์ดพ้นหรือเปล่าเลยนะฮะ นี่ก็คือหน้าที่ของมิวเลยฮะ เราเอามาเพื่อการนี้โดยเฉพาะครับผม แต่บอกไว้ก่อนเลยว่ามิวเนี่ยไม่ติด Battle Sister นะครับ แต่ว่าเราใช้แค่สองใบไง คือจะบอกเลยว่ามิวเนี่ยสองใบเนี้ยเป็นแค่สองใบใน deck ที่ไม่ติดชื่อ Battle Sister ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มันไม่ค่อยตก damage zone เท่าไหร่อยู่แล้วฮะมิวก็ไม่ไม่น่ามีปัญหามากฮะเพราะมีแค่สองใบ ถ้าถามว่าทำไมไม่ใส่สี่ใบ ผมเคยลองใส่สี่ใบแล้วครับ แต่ว่าเธอขึ้นมือเยอะโคตรๆครับ เราใช้ boost ตัวเดียวอีกสามใบอยู่บนมือเนี่ยแทบจะเอาลงไปกาดให้หมดเลยฮะ ก็คือเราใส่สองใบก็พอครับ ผมลองดูแล้วมันโอเคเลยทีเดียว โอเค มาต่อกันเลยกับเกรดหนึ่งอีกใบหนึ่ง กับ Battle Sister Omelette ครับผม Battle Sister Omelette นะฮะ เอฟเฟกต์ของเธอคือเมื่ออยู่ช่อง rear ครับ ถ้าเราไม่มี soul ครับ พลังโจมตีบวก สามพัน ตอนโจมตีครับ แค่นั้นครับ พูดง่ายๆคือเป็นตัวตีหมื่นถ้าเราไม่มี soul นั่นเอง แต่ว่าใน deck Battle Sister อันนี้นะฮะ การเคลียร์ soul ออกเนี่ย บอกเลยว่ายากครับ เพราะเรา ไม่ค่อยมีตัวใช้ Soul Blast อยู่แล้วนะฮะ ก็ ที่ประโยชน์จริงๆของ Omelette ที่เอามานี่ก็คือใช้ boost ล้วนๆครับ boost เจ็ดพัน ฮะ boost เจ็ดพัน เพียงพอแล้วครับสำหรับ deck นี้ผมกล้าพูดเลยฮะ ยกเว้น boost หลัง van นะ ถ้า boost หลัง van เป็น boost หมื่นจะดีที่สุดนะครับ แต่ว่าถ้า boost ด้วย Omelette ก็โอเคนะ ก็ยังได้ฮะ ถือว่าแก้ขัดได้ฮะ แต่ว่า ตัว Omelette เนี่ยผมใช้ในการ boost rear ซะเป็นส่วนใหญ่ boost สองข้างเลยนะ ตีดุเดือดมากทีเดียวเชียว ที่เราไม่ใช้อ่า Oracle Guardian Gemini ฮะ ที่เป็นตัววานิลา แปดพัน นั่นก็เพราะว่าไม่ติดชื่อ Battle Sister นั่นเอง แล้วก็ boost แปดพัน เนี่ยสำหรับ deck Battle Sister อันเนี้ยนะฮะ มันไม่จำเป็นครับ ถึงคุณจะ boost แปดพัน คุณจะ boost เจ็ดพัน คุณตีเข้าไปเขาก็การ์ดหมื่นอยู่ดีครับ เพราะฉะนั้น boost เจ็ดพัน ดีกว่า และติดติดชื่อ Battle Sister ด้วยไง ดีกว่าเห็นๆฮะ ยังไงก็ดีกว่า โอเค ไปต่อกันเลย กับเกรดหนึ่งใบสุดท้ายครับ นี่ฮะ เป็นตัวที่ใช้ Soul Blast ตัวเดียวใน deck ครับผม กับ unit ใหม่ครับ สดๆ ซิงๆ เลยครับ จาก อี บี ศูนย์ เจ็ด นั่นเองกับ Battle Sister Lemonade เอฟเฟกต์ของเธอนั้นได้ดีมากเลยนะ บอกไว้ก่อนเลยฮะ เมื่อลงช่อง rear ครับ Soul Blast สองหงาย damage สองครับ แจ่มไหมแจ่มมากครับ แจ่มยังไงครับ คือว่า deck ของเรานะฮะ Battle Sister ของเราเนี่ยใช้ Counter Blast เนี่ยหนักมากนะ ผมกล้าพูดเลยว่าใช้หนักมาก คือเวลาเล่นเนี่ย แทบจะใช้ Counter Blast ตั้งแต่ต้นเกมยันถึงปากอ่ายันถึงกลางเกมท้ายเกมเลยก็ว่าได้ฮะ มีกี่ใบกดได้ทุกหมาย <laughs> กดได้หมดเลยฮะ จะกี่ใบก็กดได้หมดเลย คือแบบเหลือหนึ่งก็กดได้ แล้วสองก็กดได้ฮะยังไงก็ได้ครับ เพราะเราใช้ Counter Blast ทีละหนึ่งทีละสองนะฮะ deck สำหรับ deck นี้ แต่ใช้ถี่มากครับผม เพราะฉะนั้นเลมอนเนตเป็นตัวที่ดีมากครับ เอามาหงาย damage และหงายทีละถึงสองใบเลยทีเดียว ถือว่าเยี่ยมมาก เสียอย่างเดียวคือเธอ แอดต่ำไปหน่อยฮะ แต่ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้า แอดสูงกว่านี้ก็ ขี้โกงแล้วละฮะ <laughs> ที่เราใส่สองใบก็เพราะว่ามันจะไปเปลืองที่ใบอื่นครับ คือเลมอนเนตเนี่ยถามว่าดีไหมดีครับ แต่จำเป็นมากไหม ไม่จำเป็นมากครับ เพราะว่าถึงเธอไม่ขึ้นเนี่ยเล่นได้ไหมเล่นได้ครับ เราก็ต้องกะจังหวะ Counter Blast ให้ดีเท่านั้นเอง ก็ที่ใส่มาเนี่ยเพื่อช่วยในการสร้าง combo ให้หลากหลายมากขึ้นนั่นเอง โอเค กับเกรดหนึ่งที่มีทั้งหมดก็หมดไปแล้วนะฮะ เกรดหนึ่งเราใส่ทั้งหมดกี่ใบอ่ะสองนับกันอ่ะสี่เป็นหกแล้ว แปดแล้วก็ พี จี อีกสี่ใบเป็นสิบสองครับพูดง่ายๆจะมีทั้งหมดเกรดหนึ่งทั้งหมดสิบสองใบนั่นเอง ก็เวลาเล่นก็อย่างน้อยก็ภาวนาให้ออมเล็ตขึ้นมา ride เป็น Vanguard แล้วกันนะ ตัวอื่นจะไปใช้ ride มากฮะ แอดต่ำเกินนะมิวก็ด้วยนะครับ โอเค มาดูเกรดสองกันต่อเลย เกรดหนึ่งเนี่ยเราแบ่งหน้าที่เลยเนาะสำหรับเกรดหนึ่งเนี่ยจะเป็นตัว boost กับตัวช่วยทำเกมนะครับผม ส่วนเกรดสองเนี่ยเกรดสองทั้งหมดของ Battle Sister เนี่ยจะเป็นตัวตีหมดเลย ไม่มีตัวทำเกม เอ้ย ไม่ใช่ฮะ ไม่มีอ่าเอฟเฟกอะไรหวือหวามาก แต่เป็นตัวตีหมดเลยว่าง่ายๆ อ่ะมาดูตัวแรกเลย จาก อี บี ศูนย์ เจ็ด ครับ ของใหม่สดๆ ซิงๆ เลยฮะ ที่มาช่วยเสริมให้กับ Battle Sister นะครับ กับ Battle Sister c o c o s ครับผม เอฟเฟกของเธอนั้นครับ ใช้ดีมากครับ ไม่อยู่ช่อง van หรือ rear ก็แล้วแต่ครับ Counter Blast หนึ่ง Battle Sister นะฮะ Counter Blast ติดชื่อ Battle Sister เท่านั้นนะครับ เมื่อตี hit Vanguard ถ้าจ่ายค่า cost เปิดดูใบบนสุดของ deck ครับ ถ้าเป็น Battle Sister อ่ะ ตี hit Vanguard ใช่ไหม เปิดปุ๊บ เป็น Battle Sister ให้ฝ่ายดูครับ และเอาขึ้นมือครับผม พูดง่ายๆก็คือ deck เราแทบจะเป็น Battle Sister ทั้ง deck ครับ ถ้าเราตี hit Vanguard เราแทบจะได้จั่ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ กล้าพูดครับ เต็มที่ก็ เก้าสิบแปด ครับ เพราะว่า deck เรามีมิวแค่สองใบครับ ที่ไม่ติดชื่อ Battle Sister เพราะฉะนั้นฮะ ตี hit van จั่วแน่ครับ หนึ่งใบ Counter Blast หนึ่งจั่วหนึ่ง ถือว่าเป็นค่า cost ที่ถูกโคตรๆฮะสำหรับการจั่วครับ เพราะ deck ส่วนใหญ่เนี่ย ตัวที่สามารถมีความสามารถในการจั่วเนี่ยฮะ จะใช้ Counter Blast ถึงสองใช่ไหมตี hit Counter Blast สองจั่วหนึ่งฮะ ส่วนมากจะเป็นแบบนี้นะครับ แต่นี่ฮะโคคอสครับ ตี hit Counter Blast หนึ่งจั่วหนึ่งเลยฮะ ถือว่าแจ่มโคตรฮะ ใช้ดีมากๆครับผม แต่ อ่า มาดูตรงนี้ก่อนนะฮะว่าสำหรับโคคอสเนี่ย โคคอสเนี่ยแนะนำให้ยืนในช่อง rear ครับ อ่านี่สอนก่อนเลยนะโคคอสเนี่ยเอาไว้อยู่ช่อง rear จะดีที่สุดนะฮะ rear ซ้ายขวาเลยครับผม โคคอสเนี่ย hit ถ้า hit ถามว่าฮิตดีไหมครับ ดีครับ ได้จั่วครับ ถามว่าไม่ฮิตดีไหมครับ ไม่ฮิตก็ดีครับ เขาต้องการ์ดครับ อ่า หลายคนงง เอ้า เอาไงแน่ จะฮิตหรือไม่ฮิต ตกลงจะดีหรือไม่ดี เองจะเอายังไงของเองเนี่ย คืออย่างนี้ครับผม ถ้าเราตี hit อ่า ตี Vanguard hit ไหมครับ hit โอเคครับ counter blast หนึ่ง จั่วครับผม ถูกไหม ก็เอฟเฟกต์มันเนาะ อ่า อีกข้างหนึ่งตีครับ อ่า เขาคงไม่ อ่า สมมติ อ่า อีกข้างหนึ่งตีครับ ฮิตไหม ไม่ฮิต เขาต้องการ์ดครับ สรุปง่ายๆก็เลยคืออย่างนี้ครับ โคคอสครับ เอฟเฟกต์ดี แอด เก้าพัน ถือว่าสูงใช้ได้ครับ หน้าที่ของโคคอสจริงๆเนี่ย ไม่ใช่ตีเพื่อจั่วครับ หน้าที่ของโคคอสจริงๆก็คือเป็นตัวบีบให้เขาการ์ดครับสำหรับผมเลยฮะ โคคอสนะครับ เป็น unit ที่เกิดมาเพื่อตีและบีบให้เขาการ์ดนั่นเอง คือทำไมเขาต้องการ์ดครับ คือพูดง่ายๆก็คือ ถ้าผมตีฮิตเนี่ย ผมจั่วนะครับ อ่า เราบอกเขาไปเลยฮะ อ่า นี่ละ boost ส่วนใหญ่ฮะ ผมแนะนำเลยนะครับ ว่าจะ boost โคคอสเนี่ย ให้ boost ด้วยเลมอนเนตครับ เป็นจะเป็น boost เจ็ดพัน คือถ้า van ยืนหมื่นหนึ่งเนี่ย หนึ่งหมื่นหนึ่งครับ เก้าพัน boost เจ็ดพัน ก็ตีสิบหกใช่ไหมครับ ถ้าจะการ์ดต้องการ์ดหนึ่งหมื่นถูกไหมครับ ถือว่าการ์ดก็โอเคนะ การ์ดหนึ่งหมื่นบีบไปเข้าการ์ดหนึ่งหมื่นอ่า เวลาเราตีเราก็บอกเขาเลยครับ อ่า boost ตีครับ สิบหกนะครับ van ยืนสิบเอ็ดอย่างนี้ใช่ไหม แล้วก็บอก อ่า โคคอสตีครับ ถ้าฮิตผมจั่วนะครับ เป็นผมผมก็ไม่ให้ฮิตหรอกครับ เขาก็ต้องการ์ดฮะ แล้วก็ต้องการ์ดถึงหนึ่งหมื่นฮะ เพื่อไอ้นี่ครับ เพื่อให้ไม่ฮิตครับ อ่า อีกข้างหนึ่งมี สมมติอีกข้างหนึ่งมี อ่ะ โคคอสตี ถ้าฮิตจั่วนะครับ อ่า ขู่เข้าไปเลยครับ อย่างนี้ครับ โคคอสตี ฮิตจั่วนะครับ ตีฮิตจั่วนะครับ ส่วนมากเขาก็จะการ์ดนะฮะ เป็นการบีบให้เขาการ์ดในช่วงกลางๆเกมฮะ คือโคคอสเนี่ย ถ้าเราได้ turn ในช่วงกลางๆเกม แล้วต่อด้วย อ่า boost เจ็ดพัน อย่างนี้นะฮะ บีบให้เขาการ์ดในช่วงกลางเกมเนี่ย มีประโยชน์มากครับ เพราะว่าเขาจะต้อง อ่า ใช้ trigger เนี่ยมา guard guard ทีละหมื่นทีละหมื่น ซึ่งมันเหนื่อยนะ แล้วแบบกลางกลางเกมต้นต้นเกมเนี่ยการ์ดไปหมดแล้วฮะ แล้วท้ายๆเกมเนี่ยจะเอาอะไรการ์ดจริงไหม นี่ฮะ นี่คือประโยชน์จริงๆของโคคอสครับ ช่วงต้นเกมกลางเกม เราใช้เอามาตีเพื่อบีบให้เขาการ์ดครับ นี่คือประโยชน์มากฮะ ผมชอบมากเลยครับตรงนี้ครับ โอเค ยาวมากสำหรับโคคอสเนาะ อ่ะ เก็บก่อน มาดูต่อไปเลย ต่อไปกับเกรดสองตัวต่อไป อยู่ไหนวะ กับนี่ครับ หน่วยทะลวงตีที่แจ่มสุดๆครับสำหรับ deck นี้ครับ กับ Battle Sister Macalon ครับผม Battle Sister Macalon นะครับ เอฟเฟกต์ของเธอคือเมื่อยืนช่อง rear ครับ ถ้า van ติดชื่อ Battle Sister ตี สิบสอง ครับ อ่า บวก สามพัน ตอนโจมตีฮะ หรือง่ายๆก็เป็นตัวตี at สิบสอง นั่นเองครับผม ใช้ดีไหม ดีมากครับผม ถือว่าเป็นตัวตียอดเยี่ยมเลยฮะ เอามาลงช่อง rear ฮะสองข้าง คือโคคอสเนี่ยเราใช้ในการตีตั้งแต่ต้นเกมฮะ ยันถึงกลางเกมจะดีมากครับ ส่วนเอ่อมาคารอนเนี่ยใช้ท้ายเกมจะแจ่มกว่าฮะ ที่บอกให้ใช้ท้ายเกมเนี่ยก็เพราะว่าใช้โคคอสเนี่ยบีบให้เขาการ์ดตอนต้นเกมก่อนไง ถูกไหมอ่ะให้เขาการ์ดทิ้ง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 ไปเลย แล้วก็มาคารอนเนี่ยใช้ตีตอนท้ายๆเกมนะ เพราะว่าแอดจะหนักกว่าแรงกว่านั่นเองครับผม แล้วก็ใช้ตี rear ของฝ่ายตรงข้ามค่อนข้างดีทีเดียวเลย เพราะว่าแอดถึง หมื่นสองพัน เลยฮะ boost ด้วย เจ็ดพัน หน่อยก็ตี สิบเก้า แล้วครับผม เขาต้องการ์ดถึง สิบห้า เลยนะ ถ้าเราตี สิบเก้า คือถ้าเราตีไปเนี่ย สิบเก้า ใช่ไหม boost เจ็ดพัน ถ้าตี หมื่นเก้าพัน ตีตัวแอด เก้าพัน ของเขาเนี่ย เขาจะต้องการ์ดถึง สิบห้า เลยฮะ เป็นตัวเก็บ rear ที่ดีมาก โอเค มาต่อกันเลย เกรดสองตัวถัดไปครับ อ่ะทีละสองตัวเลยแล้วกันเนาะ เพราะว่ามันจะหมดแล้ว อ่ะ ตัวต่อไปครับเป็น Battle Sister Tate ครับผม และก็ Battle Sister Mokka ครับ นี่คือเกรดสอง สองใบสุดท้ายที่ใส่ใส่อย่างละสองครับ หรือว่าใครชอบแบบไหนก็ใส่เพิ่มก็ได้เนาะ แล้วแต่ไม่ว่ากัน ตาเต้ไม่มีเอฟเฟกต์เนาะ แต่เป็นตัววานิลาหมื่นไม่พูดถึงเนาะ โอเค แล้วก็ Battle Sister Mokka ครับผม เอฟเฟกต์ของเธอคือเมื่อยืนช่อง van หรือ rear ก็แล้วแต่ ถ้าบนมือมีมากกว่าสี่ใบครับ อ่ะ มีสี่ใบหรือมากกว่า จะโจมตี เวลาโจมตีเธอจะบวก สามพัน ครับ หรือว่าง่ายๆก็คือเธอเป็นตัวที่ตีแล้วเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน นั่นเอง ถามว่าดีไหม ก็ถือว่าดีนะครับ ในระดับหนึ่งถือว่าใช้ได้เลย อ่า เอามาแทนมาคารอนได้เลยครับผม ถ้ามาคารอนไม่มีแล้วหรือหมดแล้ว หรือยังไม่ขึ้นก็ใช้ มอคค่าตีไปก่อนก็ได้ครับ ใช้ดีมากครับผม หรือถ้าใครไม่ชอบจะเปลี่ยนเป็นตาเต้สี่ตัวเลยก็ได้ครับ ไม่มีปัญหา นี่ผมเอามาอย่างละครึ่งก็ถือว่าสลับ อ่า ก็ให้มันเพื่อ เพื่อให้มันเกิดความสมดุลนั่นเองฮะ เพราะว่าจริงๆแล้วก็เลือกไม่ถูกนั่นแหละฮะ รักพี่เสียดายน้องครับ เลือกไม่ถูกจริงๆฮะ โอเค ต่อกันเลย เกรดสองก็หมดไปแล้วเนอะ เกรดสองมีกี่ใบเอ่ย เดี๋ยวนับก่อนนะ อ่ะ สองฮะ สี่ครับ แปดครับ สิบสองครับผม เกรดสองก็มีสิบสองใบเนาะ เกรดหนึ่งก็มีสิบสองใบ อย่างละสิบสองเลย สมดุลโคตรๆฮะ โอเค มาดูเกรดสามกันเลยฮะ เกรดสามซึ่งแน่นอนครับว่าจะต้องมีพระแม่โมนากะแน่นอน แต่ก่อนจะไปคุยกับพระแม่ของเรานะครับ เรามาดูกับ อ่า นางรองของ deck เราก่อนครับ นางรองของ deck นั่นก็คือ Battle Sister Parfait นั่นเอง เป็นเกรดสามอีกหนึ่งใบครับ ที่มีเอฟเฟกต์ค่อนข้างจะโหดร้ายทีเดียว คือดูอย่างนี้เลยฮะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูเอฟเฟกต์กันเลยดีกว่า เอฟเฟกต์ของเธอมีสามอย่างฮะ เอฟเฟกต์ล่างสุดคือ เอฟเฟกต์ Continue ขุนนางไม่ต้องพูดถึงเนาะ รู้กันอยู่แล้ว อ่า เอฟเฟกต์ต่อมาเป็น เอฟเฟกต์ Activate ครับ Counter Blast สองครับ อ่า การ์ดที่ติดชื่อ Battle Sister นะครับ ถ้าจำนวนการ์ดบนมือของเราเนี่ยมีไม่ถึงสามใบ หรือว่ามี อ่า ไม่ใช่ มีสามใบหรือน้อยกว่าฮะ เราสามารถจั่วการ์ดได้หนึ่งใบครับ อ่า สมมติผมมีสามใบอยู่บนมือเนี่ย ผม Counter Blast ติดชื่อ Battle Sister สองใบ ปึ๊บปึ๊บ จั่วหนึ่งครับผม ฟับ เป็นสี่ใบฮะ อ่า อย่างนี้เองครับ ง่ายๆครับ เอฟเฟกต์เธอเป็น เอฟเฟกต์ Activate ด้วยครับ เพราะฉะนั้น turn หนึ่งเนี่ยคุณจะใช้กี่ใบก็ได้ฮะ คุณจะใช้กี่ครั้งก็ได้ ถ้าการ์ดบนมือคุณยังมีไม่ถึงสี่ใบ สมมติคุณมีสองใบอยู่บนมืออย่างเงี้ย แล้วคุณก็มี Counter Blast สี่ อ่า โอเค คุณสามารถกดให้หมดเลยเพื่อจั่วสองก็ได้ครับผม ถือว่าโอเคเลยทีเดียว และมาดูเอฟเฟกต์แรกครับ เอฟเฟกต์ Continue ครับ เมื่อยืนช่อง van เท่านั้น Limit Break สี่ ครับผม ใน turn ของคุณครับ ถ้าจำนวนการ์ดบนมือมีสี่ใบหรือมากกว่าครับ unit นี้จะโจมตีบวก สามพัน ครับ และได้รับความสามารถ auto ช่อง van ครับ เมื่อ unit นี้โจมตี hit Vanguard จั่วหนึ่งใบครับผม ง่ายๆก็คือถ้ามีสี่ใบบนมือหรือมากกว่า เธอจะตีทั้งหมด สิบสี่ ครับ หนึ่งพันหนึ่ง เอ้ย หนึ่งหมื่นหนึ่ง บวก สามพัน เป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน ครับผม และถ้าตี hit van ด้วยนะ ถ้าตี hit van ต้องตี hit van เท่านั้นนะ ตี hit van ก็จั่วอีกหนึ่งครับ ถือว่าเป็นตัวที่กดดันฝ่ายตรงข้ามได้ดีมากครับ เขาจะต้องการ์ดครับ ถ้าไม่การ์ดเราจะจั่วแบบไม่มีเงื่อนไขเลย hit van ปุ๊บจั่วครับ แต่ต้องเช็คก่อนนะ อย่าไปจั่วเลยนะ โอเค ใส่ทั้งหมดสามใบครับผม ถ้าถามว่าทำไมไม่ใส่สี่ใบครับ คืออย่างนี้ครับ ถ้าใส่สี่ใบเนี่ย เธอจะขึ้นมารัวๆเลยฮะ คือผมเคยเห็นบ่อยมากครับผม เวลาผมเล่นเนี่ย คือ อ่า ช่วงท้ายๆเนี่ย จะเยอะมากฮะ พาเฟ่ ไม่รู้จะขึ้นมาทำไมฮะ ลงไปตีก็ไม่ดีครับ เพราะเราใช้เกรดสองตีดีกว่าฮะ อะไร และช่อง van เราก็ยืนโมนากะอยู่แล้วนะฮะ แต่ อ่า พาเฟ่เนี่ย ในตอนช่วงท้ายๆเกมเนี่ย สำหรับถ้าเราใช้เอฟเฟกต์ของโมนากะหมดแล้วฮะ ride เป็นพาเฟ่เลยครับ ดีมากๆครับผม มาต่อกันเลย หมดไปแล้วนะกับนางรองของ deck ต่อมา มาดูนางเอกของ deck นี้เลยครับ แน่นอนครับผม จะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากเธอคนนี้ครับ วิ่งเลยครับ มาเลยกับ Battle Sister โมนากะครับ หรือที่ผมเรียกในการส่วนตัวว่าพระแม่โมนากะนั่นเอง ทำไมถึงเรียกว่าพระแม่โมนากะนั่นแหละครับ ไม่ยากครับ เพราะว่ามันคล้องจองกับพระแม่โม <laughs> พระแม่มาโดกะนั่นเองครับผม เป็นความชอบส่วนบุคคลครับ ไม่เกี่ยวกับใครทั้งสิ้นนะฮะ ใครจะเล่นก็เรียก Battle Sister โมนากะก็แล้วแต่นะฮะ โอเค เรามาดูเอฟเฟกต์กันเลย อ่า ดูก่อน เอฟเฟกต์ของเธอครับ มีสามอย่างเหมือนกันฮะ เอฟเฟกต์ล่างสุดเป็นขุนนางครับ อ่า ไม่ต้องพูดถึงเนาะ เอฟเฟกต์ถัดมาเป็น เอฟเฟกต์ Activate ครับ เมื่อยืนช่อง van เท่านั้น Counter Blast สอง ติดชื่อ Battle Sister ฮะ unit นี้บวกสอง เอ้ย บวก ห้าพัน ครับผม ง่ายๆคือ มี Counter Blast Battle Sister นะ ก็กดเลยฮะ Counter Blast สอง ครับ บวก ห้าพัน ก็จะเป็น สิบหก ครับผม และเอฟเฟกต์นี้เป็น เอฟเฟกต์ Activate นะฮะ ใช้ turn หนึ่งกี่ครั้งก็ได้ครับ ถ้าเรามีสี่ damage เราก็กดให้หมดไปเลยก็ได้ครับ เพื่อให้บวก หมื่น มันดียังไงครับ อ่า มันก็ไม่ค่อยดีมากฮะ แต่ที่มันดีก็เพราะว่าเราใช้ในการปิดเกมได้ดีฮะ หรือเวลาเราใช้ในการที่ แอดเราไม่ถึงอย่างเงี้ย แต่เราดูแล้วว่าเขาการ์ดไม่พอแน่ ถ้าเรากด Counter Blast อย่างเงี้ย คือตอนนี้ตี สิบเอ็ด ถูกไหม พอเรากดปุ๊บเราก็จะตี สิบหก ตี สิบหก เนี่ยเขาการ์ด ห้าพัน ไม่ได้แน่นอนนะ เขาต้องการ์ด หมื่น จริงไหม อ่า นี่ก็เป็นอีกเทคนิคหนึ่งนะฮะ เราก็ดูแล้วกันฮะ ว่าเราจะเหมาะสมจะใช้ตอนไหนครับผม โอเค เรามาดูเอฟเฟกต์แรกฮะ เอฟเฟกต์จุดเด่นของเธอเลยนะครับ เอฟเฟกต์ Activate ครับ เอฟเฟกต์แรกครับ เมื่อยืนช่อง van เท่านั้นนะฮะ Limit Break สี่ ครับ Counter Blast หนึ่ง และเลือกทิ้งการ์ดจากบนมือที่ติดชื่อ Battle Sister Monaka ครับผม หรือง่ายๆก็คือทิ้งตัวเองนั่นเองครับผม หรือเราเรียกกันว่า Personal Blast นั่นเองครับ อ่ะ เมื่อทิ้งแล้วเปิดดู ห้า ใบบนสุดของ deck ครับผม และเลือกสองใบจากทั้งหมดฮะ คือเปิดห้าปุ๊บ เลือกมาสองใบครับ อีกสามใบเก็บเข้า deck ครับผม เข้าใจไหมอ่ะ เปิด อ่ะ สมมติใช้เอฟเฟกต์ฮะ Personal Blast เสร็จปุ๊บ อ่ะ จั่วมาห้าใบ ฟึบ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 เลือกสองใบครับ อีกสามใบเก็บเข้า deck ฮะ เก็บไว้ใต้สุดของ deck นะครับ ไม่ต้องสับนะครับ เก็บไว้ใต้สุดของ deck เลย ฟับ มันดียังไงครับ ถ้าคุณดู อ่า หลายๆคนดูครับ แล้วเขาก็จะบอกว่า เอ้ยพี่ แล้วมันดียังไงอ่ะ ก็สรุป Personal Blast หนึ่ง Counter Blast หนึ่ง ทิ้ง อ่า Personal Blast ทิ้งตัวเอง และเปิดห้า เอาขึ้นมาสอง มันก็จะเท่ากับว่าจั่วเพิ่มขึ้นมาแค่ใบเดียว จริงไหมอ่ะ ทิ้งหนึ่ง เอาขึ้นมาอีกสอง ก็เท่ากับจั่วใบเดียว ใช่ครับ มันเท่านั้นแหละครับ มันก็เท่ากับจั่วใบเดียวฮะ แต่ที่มันดี มันดียังไงครับ มันดีเพราะว่าเราเปิดห้าแล้วเราเลือกได้ไง เข้าใจปะหลายๆเขาจะงง ฮะ เลือกได้ เออ ใช่ มันเลือกได้ครับ เพราะอย่างนี้แหละ มันถึงดีฮะ เพราะเราเลือกได้นั่นเอง สมมติอย่างนี้ครับ สมมติอย่างนี้ อ่ะ สมมติใช้เอฟเฟกต์ของพระแม่นะครับ ใช้เอฟเฟกต์ของพระแม่โมนากะแล้ว Counter Blast แล้ว Personal Blast อ่ะ ทิ้งตัวเอง ปั๊บ ทิ้งตัวเองเสร็จ อ่ะ จั่วมาห้า เปิดไงขึ้นมา เป็นแบบนี้ครับ ถามซิว่าจะเอาอะไรขึ้นมือครับ trigger ป่ะ คงไม่ใช่นะ คงไม่มีใคร trigger ขึ้นมือ สมมติเราดูแล้ว อุ้ย ไม่มีตัว boost เอามิวขึ้นเลยครับ เอา พี จี ขึ้นเนี่ย อีกใบหนึ่งหรือจะเอาออมเล็ตก็ดูฮะ เราจะใช้บุกหรือเปล่า ถ้าเราบุกเราก็ออมเล็ต ถ้ายังไม่อันนี้มาก แล้วก็อ่ะ เอา พี จี ขึ้นมาก่อน อีกสามใบเก็บเข้า deck ครับผม ฟับ ดียังไง ดีตรงที่ได้เลือกครับ นั่นแหละฮะ นี่คือจุดที่ดีครับ ดีตรงที่ได้เลือกครับ เราเลือกเอาอะไรก็ได้ครับ และที่ดีอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า อ่ะ ดูใหม่ ห้าใบ เอาสองใบนี้ อีกสามใบเก็บเข้าใต้ deck สิ่งนี้คืออะไรครับ สิ่งนี้คือการคัด deck ครับผม การคัด deck ที่ดีมากครับ เราแยก normal unit ออกมาเลยฮะ เปิดขึ้นมาห้าใบ เอา normal unit มาเลยสองใบ ฟับ trigger เก็บครับ ยิ่งเราใช้บ่อยนะฮะ ยิ่งเราใช้บ่อยๆฮะ เก็บ อ่า ใช้บ่อยๆ ใช้สองครั้งสามครั้งเนี่ย มันก็จะ เราก็สามารถคัด normal unit ออกมาจาก deck ได้เยอะมากเลยฮะ ที่ง่ายๆคือใน deck เนี่ยแทบจะเหลือแต่ trigger เลยก็ว่าได้ครับ เป็นการคัด deck ที่โหดร้ายมากนั่นเอง และที่ดีที่มากเลยก็คือเอฟเฟกต์ของเธอเนี่ยเป็นเอฟเฟกต์ activate ครับ เพราะฉะนั้นใน turn เนี่ย หรือใน turn ไหนก็แล้วแต่ คุณจะใช้กี่ครั้งก็ได้ ถ้าคุณมีพระแม่อยู่บนมือและให้ทิ้งครับผม สมมุติว่าคุณใช้ personal blast ของพระแม่ อ่ะ personal blast ทิ้งแล้ว แล้วเปิดมาห้าใบครับ คุณเปิดมาห้าใบแล้วปุ๊บเจอพระแม่ตัวเองหนึ่งใบครับ เอาขึ้นมือตัวเอง อ่ะ เอาพระแม่ เอา พี จี พี จี เอาพระแม่ เอา พี จี ขึ้น แล้วใช้อีกครั้งได้ไหมครับ ใช้ได้ครับผม ถ้ายังมี counter blast เหลืออยู่ ก็ใช้อีกเลยครับ คว่ำปั๊บ อ่ะ เนี่ย สมมติมี counter blast อีก อ่ะ คว่ำปั๊บ ทิ้งครับ personal blast ทิ้งพระแม่ แล้วก็เปิดอีกรอบครับ สมมุติเปิดอีกทีนึง แล้วเจอพระแม่อีกรอบนึง เอาพระแม่ขึ้นอีกที มิวขึ้น ใช้อีกได้ไหม ใช้ได้อีกครับผม ถ้ายังมี Counter Blast อีกใช้ได้อีกครับ turn หนึ่งใช้ได้กี่ครั้งก็ได้ครับผม คือสมมุติว่าคุณจะใช้กี่รอบก็ได้ฮะ คือแบบถ้าคุณมีพระแม่อยู่บนมืออีกสามใบฮะ ยืน van ตัวหนึ่งบนมืออีกสามใบ turn นี้คุณใช้หมดสามครั้งเลยก็ได้ครับ เพื่อเป็นการรีด deck และปั๊มมืออย่างโหดร้ายทีเดียว โอเค นี่ก็คือทั้งหมดนะฮะของ Battle Sister สายพระแม่โมนากะของเรานั่นเอง deck นี้นะฮะ ที่ว่ามันคือมันดีมากนะฮะ คือ Battle Sister เนี่ยของเสริมมันก็ไม่เยอะมากนะฮะ แต่พอออกโมนากะมาออกพาเฟ่มาเนี่ย แล้วก็ออกตัวเสริมมาอีกนิดหน่อยเนี่ยทำให้ deck Battle Sister เนี่ยสามารถใช้สู้กับ deck Break Ride ช่วงหลังๆมาเนี่ยได้ค่อนข้างดีในระดับหนึ่งเลยทีเดียวฮะ ถือว่าเยี่ยมเลยครับผม ก็มันทำให้เล่นได้ดีขึ้นนะฮะ มันดีตรงไหนฮะ มันดีตรงคัด deck ครับผม ทำให้โอกาส trigger เนี่ยออกมาบ่อยขึ้น แล้วก็ง่ายๆแค่นั้นแหละฮะ โอกาส trigger เนี่ยมันถี่ขึ้นถี่ขึ้นนะ แล้วก็ปั๊มมือค่อนข้างดีทีเดียวฮะ มันก็เลยเรียกว่าถึงจะเป็น Break Ride เนี่ย ผมก็สู้ได้นะครับ นี่แหละฮะ Battle Sister นะครับ สายพระแม่โมนากะนั่นเองครับผม ก็ขอย้ำในครั้งสุดท้ายนะครับในสำหรับท้ายคลิปนี้นะฮะว่าทั้งหมดนี่นะฮะที่คุณได้ดูมาเนี่ยเป็นเพียงแค่แนวทางการจัด deck นะครับ ถ้าคุณไม่พอใจหรือไม่ชอบเนี่ย เปลี่ยนได้เลย จะเปลี่ยนยังไงก็ได้ครับ ไม่มีปัญหาครับ เพราะนี่ deck ที่จัดมาให้ดูเนี่ยเป็น deck สไตล์ของผมเองคนเดียวครับ คือถ้าไม่ชอบเนี่ยเปลี่ยนได้เลยฮะ เวลาจัด deck Vanguard นะครับผม พยายามใส่ความเป็นตัวเองเข้าไปใน deck เยอะๆครับ และ deck จะเก่งครับ เก่งยังไงครับ เก่งเพราะว่ามันเป็น deck ของเรา เรารู้ว่าเล่นยังไง มายังไง เป็นยังไง นั่นแหละครับ คือความสนุกของ Vanguard จัด deck ในแบบของตัวเองครับผม นี่แหละฮะ ก็ฝากไว้เท่านี้เลยครับผม ก็เดี๋ยวในคลิปหน้านะฮะ ก็อาจจะเป็นอ่า Oracle Think Tank สายเมกัสก็ได้นะฮะ เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดูกันเลยเนาะ แต่คราวนี้ก็เดี๋ยวยังไงขอจบในคลิปนี้ก่อนนะฮะ กับ Battle Sister สายพระแม่โมนากะนะครับผม ก็เดี๋ยวเจอกันในคลิปหน้านะครับลาอ่าวันนี้ก็สวัสดี ราตรีสวัสดิ์ครับผม บ๊ายบาย